สนับสนุนโดย เอส ซี บี Easy เป็นทุกอย่างเพื่อคุณ เคี้ยวหนึบทุกตอนกับโออิชิกลิ่นองุ่นเคียวโฮเคี้ยวหนึบหนึบ สเตลไวท์เดย์ครีมแบบซองช่วยบำรุงและปกป้องผิวคุณ
กลับมาสนุกสนานกันต่อกับรายการซุปตาร์ท้าโอเอ และในคู่ที่สองของเราในวันนี้นะฮะตำแหน่ง O คุณท็อปตำแหน่ง X คุณนัน คุณท็อปครับ ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
เป็นเทรนเนอร์ครับผม
เป็นเทรนเนอร์
ครับ
อยู่ดีๆก็หิวขึ้นมา
พี่ธง
เดี๋ยว
พี่ธงหิวเหรอ
ค่ะ
เอานมไหม
ไม่เปิดโอกาส
ไม่ต้องหวังดีกับกูหลาย
เดี๋ยว จะบ่นหิวทำไมเขาไม่ได้เป็นเชฟเขาเป็นเทรนเนอร์
อันนี้นี่ต้องบอกนะคะว่าเป็นคนดูดวงเป็นดูโหงวเฮ้งน้องท็อปแล้วนะพี่ไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะลักษณะหนูเนี่ย ถ้าคบชะนีหนูต้องจนเลย แต่ถ้าน้องได้คบกับเธอแล้วเราก็
จนหนักกว่าเก่าอีกค่ะ โดยเฉพาะกระเทยคนนี้เดี๋ยวต้องพาไปตัดแว่น พาไปตรวจเบาหวาน พาไปฟอกไต หลายอย่างฮะ
เล่ามาเนี่ยกูตายแล้วล่ะ
อย่าไปเชื่อเขามากนะฮะคุณนั้นครับตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ทำธุรกิจชุดว่ายน้ำขายออนไลน์แบรนด์วันแวร์ค่ะ
ชุดว่ายน้ำ
ว่ายน้ำ
วันนี้ใส่มาไหมใส่มาไหมใส่มาไม่ขอดูหน่อยสิ
เปล่าค่ะ
แล้วเป็นแบบเป็นแบบเองป่ะคะ
เออเป็นแบบเองแค่คอลเลคชันแรกๆแล้วหลังๆก็ใช้แบบฝรั่งค่ะ
โอ้แล้วอยากอยากได้แบบแบบใหม่ๆไหมอยากได้แบบแบบใหม่ๆ
ยังไงคะ
คุณลุงหนู
ไม่แน่นะ อาจจะมีแบบชุดว่ายน้ำสลัดฮิปโปอะไรอย่างเงี้ย เอาวันนี้คุณสองคนนะต้องมาทำการแข่งขันกันนะครับใครชนะเข้าไปรอบชิงชนะเลิศได้เลยนะครับถ้าพร้อมแล้วมาแข่งขันกระดานที่สองกันเลย จากการจับฉลากนะครับคุณท็อปได้เริ่มก่อนนะครับเลือกตำแหน่งซุปตาครับ
เอาใบเฟิร์นครับผม
พี่ใบเฟิร์นมาเลย
ไม่ตกใจทำไมนั่งตรงกลางใครเขาก็ต้องเลือก ลองพี่ไปนั่งตรงกลางหนูเลือกพี่นะ
ไม่เลือกครับ
นี่ไงเรียบร้อยเลยจบเลยจบเลย อายอายเลยอายเลย เอ้าฟังคำถามดีนะพี่ใบเฟิร์นนะ
ได้ค่ะ
ข้อมูลจากสนุก ดอท คอม
ค่ะ
ระบุว่าสีกระเป๋าสตางค์ที่ไม่ถูกโฉลกกับคนเกิดวันพฤหัสบดีคือสีอะไร
สีลมซอยสี่ค่ะ คุณลุงของหนูค่ะไปสีลมซอยสี่ทีไรกระเป๋าตังหายทุกที อ้าวอยู่ซอยเอ้ยเดี๋ยวก่อน คุณให้ข้อมูลว่าซอยสองใช่ไหม
ซอยสอง
นี่สะกิดเลยอยู่ซอยสองซอยสองรู้ได้ไงอ่ะ
เรียนแถวนั้น
อ๋อเหรอ
ไปสีลมซอยสองที่ไรทำไมนะ
กระเป๋าตังหายทุกที
อืมจริงหรือเปล่า
ไปลืมไว้ในถังน้ำแข็ง
ไอ้น้องไอ้ไม่พี่เมาเว้ยพี่เมา
ไม่ได้มีใครขโมยหรอกไปลืมไว้เอง
ฟังฟังจากพฤติกรรมของลุงแกนะไม่ได้ลืมหรอก ยื่นให้เด็กมันไปเนี่ยตอนเมาอ่ะ
แล้วเขาก็พยายามตามหาตัวว่าเจ้าของกระเป๋าตังค์นี่อยู่ไหน
เออ
งัดบัตรประชาชนมานึกว่าปู่มาใส่ร่างอยู่
ในนั้นเขียนว่าอะไร
นายคัชทาเทพเอี่ยมสิริ
อย่าเอ่ยชื่อดัง
ทำไมอ่ะ
เจ้าหนี้กูเยอะ
คัชทาเทพ
จริงจังจริงจัง
เมื่อกี้
เอาจริงจังนะ
เข้าไปอยู่ด้วยอยู่
จริงจัง
คำถามนะ
ค่ะ
สีกระเป๋าสตางค์ที่ไม่ถูกโฉลกกับคนเกิดวันพฤหัสบดีคือสีอะไรครับ
สีฟ้าค่ะ
เชื่อหรือไม่เชื่อครับ
เชื่อครับ
และเชื่อนั้นเป็นคำตอบที่ ผิดผิดครับ จริงๆแล้วนะ ห้ามใช้สีดำครับ
พี่ตั๊กเกิดพฤหัสเหรอ
เพราะว่าสีที่ถูกโฉลกถูกต้องแล้วคือสีส้มหรือสีแสดนะ
เกิดพฤหัสเหรอ
พี่ตั๊กเกิดพฤหัสพี่ตั๊กก็ใช้กระเป๋าตังค์สีสีแสดอย่างที่เฟิร์นบอก
อย่าไปเผลอใช้สีดำนะพี่
เออห้ามสีดำใช่
ไม่เพราะมันจะกลืนกับผิว ตัดสินใจผิดพลาดนะตำแหน่งของคุณใบเฟิร์นนะครับ X ได้ไป อยู่ดีๆยกให้เราเลยนะ
ดีค่ะ
ตัดสินใจดีครับเลือกตำแหน่งซุปตาครับ
ขอเลือกคุณแอนนาแล้วกันค่ะ
คุณแอนนา ฟังคำถามนะพี่แอนนานะ ราศีเมษนะฮะควรเสริมดวงในครึ่งปีหลังด้วยการแขวนสิ่งใดไว้ที่หน้าบ้านครับ
แขวนกระดิ่ง
โอ้
เอาไว้เรียกทรัพย์เรียกทรัพย์เข้าบ้าน
เรียกทรัพย์เข้าบ้านกระดิ่งเสียงดังยังไง
กระดิ่งเหรอเนี่ย
ตัดสินใจดีนะครับคุณนันครับ เชื่อหรือไม่เชื่อครับ
เชื่อค่ะ
อ่า และเชื่อนั้นผิดผิดครับ จริงๆแล้วนะฮะเขาให้แขวนไซดักปลานะฮะโดยหันไปทางทิศเหนือหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือโดยเชื่อว่าจะรับทรัพย์ได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะ ตัดสินใจผิดพลาดครับตำแหน่งคุณแอนนาโอได้ไป กลับมาที่คุณท็อปครับเลือกตำแหน่งซุปตาครับ
ผมเลือกพี่ตั๊ก ศิริพรอำไพพงศ์ครับ
นี่ไงเรา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเลือกใครนะ
เดี๋ยวตั๊ก ศิริพร
อำไพพงศ์ครับ
อำไพพงศ์
ในงานเทศกาลผ่านมาจะมาเก็บตังค์ที่ดิฉันไหมคะเนี่ย
เขาไม่ได้ใช่ศิริพรอำไพพงศ์
อยู่ยอดอยู่ยอด
เขาคือศิริพร
อยู่บนค่ะ
อยู่ยอด
อยู่บนเนี้ย
อ๋อ เอาพี่ตั๊กฟังคำถามนะฮะ
ค่ะ
คำถามคือ โรคฮ่องกงฟุต มีต้นกำเนิดที่เกาะฮ่องกงจริงหรือไม่เอาเลยเอาเลย
Top Trainer
ครับผม
มองหน้าพี่นะคะฟังคำตอบจากพี่
ครับ
โรคฮ่องกงฟุตชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะคะมันจะมาจากที่ไหนได้ถ้าไม่ใช่เกาะฮ่องกง หรือว่าโรคเกาต์มาจากไหนมันก็มาจากหมาเกา
ใช่เออ
อ่านะคะ
ตอบว่า
ฮ่องกงค่ะท็อป
กวน
มาจากฮ่องกงเลยนะตอบว่าจริงนะครับ คุณท็อปครับตัดสินใจดีครับเชื่อหรือไม่เชื่อครับ
ไม่เชื่อครับ
ไม่เชื่อนะ
ไม่เชื่อกระจายสดมาเนาะ
ไม่ใช่คนละไม่เชื่อนะและไม่เชื่อนั้นผิดผิดครับ
ทำไมอะท็อป
มาจากฮ่องกงจริงๆนะครับโดยเป็นอาการที่เท้าอับชื้นจนเกิดเชื้อราเริ่มระบาดในหมู่ทหารอังกฤษที่ประจำการอยู่ที่ฮ่องกงจึงเรียกว่าฮ่องกงฟุตนั่นเอง ตัดสินใจผิดพลาดไปเลยนะฮะตำแหน่งพี่ตั๊ก ศิริพร X เอาไปเลย บุญหล่นทับเลยนะฮะสถานการณ์เป็นใจมากตัดสินใจดีๆครับเลือกตำแหน่งซุปตาครับ
ถือว่าบุญหล่นทับเลยครับสำหรับคุณนันเพราะจู่ๆก็เกิดตำแหน่งเพื่อชัยชนะขึ้นที่ตำแหน่งของคุณแหม่มวิชุดาคุณนันจะตัดสินใจยังไงเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
เลือกคุณแหม่มเพื่อชัยชนะค่ะ
เลือกเพื่อชัยชนะเลย เอาแล้วไง ท่าเยอะเหลือเกินผู้หญิงคนนี้ฟังคำถามดีๆนะตำแหน่งเพื่อชัยชนะเลยนะ การวิ่งทำให้ฉลาดขึ้นจริงหรือไม่
ไม่จริงค่ะพอพี่ธงวิ่งหาผู้ชายยังโง่อยู่เลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะนี่คำตอบหรือคำด่าค่ะ
คำตอบนี่แหละตอบว่าไม่จริงนะ
ไม่จริงค่ะ
ตัดสินใจดีๆนะครับคุณนันครับนี่เป็นตำแหน่งเพื่อชัยชนะของคุณเลยนะครับตอบถูกในข้อนี้ขึ้นมาแล้วก็เข้าไปชิงชนะเลิศเลยนะ
ค่ะ
ตอบว่าไม่จริงนะครับเชื่อหรือไม่เชื่อครับ
ไม่เชื่อค่ะ
อ้าวตอบว่าไม่เชื่อนะฮะ ถ้าเกิดว่าตอบถูกแล้วก็ชนะเข้าไปรอชิงชนะเลิศเลยนะครับ และไม่เชื่อเป็นคำตอบที่ ถูกต้องถูกต้อง จริงเลย การวิ่งนะฮะส่งผลโดยตรงต่อสมองส่วนที่เรียกว่าฮิปโปแคมปัสซึ่งทำให้ความสามารถในการเรียนรู้และความจำทำงานได้ดีขึ้นฉะนั้นฉลาดขึ้นแน่นอนนะ โอ้ตัดสินใจถูกต้องนะเครื่องหมาย X เรียงกันบนกระดานสามตัวอย่างนี้นะครับคุณนันชนะเข้าไปชิงชนะเลิศเลย เศร้าใจเหลือเกิน ต้องตกรอบไป
เสียสละผู้หญิงครับ
เสียสละผู้หญิงนะ มีอะไรอยากจะบอกเขาก่อนไหม
สู้ๆครับ
สู้ๆนะ
เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนเดี๋ยวรถไฟฟ้าปิด
เออเอาขอบคุณคุณท็อปมากครับนะ เอาล่ะตอนนี้นะครับเราได้ผู้ชนะอีกกระดานหนึ่งไว้แล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาลุ้นกันต่อในช่วงชิงชนะเลิศว่าใครจะเป็นแชมป์เข้าไปชิงโบนัสนะครับกับซุปตาท้าโอเอ